ทักทายและกล่าวสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องรถไถซิ่งเมืองสุรินทร์ครับ มาครับ มาดูเจ้าทีเด็ด รถแรง
ฮะ
ข่อยเป็นหมู่บ้านนี้เดี๋ยว
ไถนาไม่ใช่ลิ้น
เหนื่อยหมูครับ
รูดก๊อกก๊อก
ซื้อของมาพร้อมเลยขยายชัว ซื้อของตั้งทวันมาพร้อม เอ้ยก็ติดมันต้องก้น
เนี่ยคือยางไปแต่ปลาหำบัดไปบ่เนี่ย
นี่วะติดอยู่ไหนวะ
หืม เอาเด้อ มาเลยครับ ยกชุด แม่นบ่สร้าง บายสี แล้วก็ด้วยหมูครับ แล้วบูทเบิร์ด ปอก การนี้นะครับ ฮอดเวลาของเพิ่น
เป็นหมดทุกคัน ที่เป็นสร้างที่เป็นเร็วก็สร้าง
นี่ครับซ้ำนี่แหละรูดนี่ตัวนี้แหละนี่ นี่แหละนี่ปลายมันนี่รูดซื่อๆแต่ว่าตัวข้างในบ่เป็นหยัง นี่ สบายสีบ่เป็นหยังครับแต่ว่าเพิ่นบ่ขายแยก ขายให้เป็นชุดเป็นชุดใส่ชุดมันไปเลย ค่าอะไร 4,800ค่าอะไร4,800ค่าสร้าง8,400ดิ <laughs> ว่าดีเถอะ
ยังพ่อใหญ่ เมีย ห้าง
รถแต่งรถแต่ง
เป็นหยัง
ว่าถ้ามันติดไถหน้าบ้านมันจะเยือนให้ได้สนองสิปี ถ้ามัน
เดี๋ยวจะไรเข้ามาดอก มันไปซื้อของอยู่
อันนี้บ่แรงไง คันนี้ก็คือกันนะครับ สร้างคนเจียอยู่นั่นนี่อาการเดียวกันเลยเนี่ย ใช่ล่ะ ของใหม่เด้ นี่บายสี เอ้ยอันนี้เดือยหมูอันนี้บายสี ห้าขวดลืม หลีลงหมดแล้วครับฝา สองฝาเผาตั้งเผานอน คือกันล่ะครับแล้วก็ รื้อมื้ออื่น คันนี้ก็แม่น รถผมก็แม่น50คันพู้นก็แม่นเดือยหมูหมด โอ้ยอันนี้รถ บ่แรงตัวนี้ ว่ารถเร่งบ่ขึ้นว่าซั้นว่า เปลี่ยนกล่องโซล่าก็หาย
มันมีคนเขียวอยู่
เออนั่นล่ะไปดูดยาใส่น้ำมันนั่นล่ะ
ลูกหลดมันมีน้ำใหม่หรอก
<laughs>
ค่อยเป็นค่อยไปเรื่องของไผมันก็เป็นจั่งซี้แหละ
มันก็แล่นหน่อยๆนึงเนาะคือรถแหม
ก็แล่นส่ำนี้ล่ะแล่น
เฮ้ยมันบ่เร็วคุยรถบกโซ่รถบกโซ่รถแต่ง
คันแล่นเร็วก็
ดังปืดปืดติ
มันก็ย้านเหยียบหนามเนาะ
มันแล่น ดังปืดติ
รถบกโซ่รถแต่งนี่ล่ะ
เอาข่อยอั่นไถอยู่หน้าบ่ให้มึงก็ได้ยินวะ
ได้ยิน
เออพอมันดังดอกพอมันอยู่ทางหน้านี่
<laughs>
มันว่านี่มันมาถ่ายคลิปสมัยยุ่ยล่ะไอ้โซ่
คันป้าเหลี่ยมเฮ็ดจั่งใดทำไมมีแต่แนวเหลี่ยมมีแต่จ้า
ไอ้ ถามไอ้แม็กไอ้แม็กกูถ่ายคลิปได้บ่ไอ้แม็กว่าบ่กูบ่ให้มึงถ่าย
โอ้ยฟ้าเหลี่ยมบ่ฟ้าแลเข้าบ้านตั่ว <laughs> บ่อยู่แหล้ว
โอ้
ทันบ่ฮึ
ตันบ่ตันก็เปลี่ยนรถ
น่าจะ
เอามันเป็นนำหยังอากาศกวนเหรอวะ
ต้องมีส่วนมีแหน่
โอ้เจ้าของรถคุ้มเอาเลยว่ะ แม่งน่าลาเซเวบัดนี้รถ <laughs>
ไปใส่
ม่อนไอ้น้องม่อนไปกับแม่ติ
ม่อนลงไปแล้ว
ใส่อันนี้ไม่แล้วสตาร์ทติดบ่บัดนี้
ม่อนใหญ่ไว้เนาะม่อนน่ะพอกัน
เออมันใหญ่กว่าพี่อยู่เนี่ยล่ะ
นี่แหละ ม่อนใหญ่ไว้พอกัน ว่าอยากอยู่ที่บ้านพ่อ
อยากมันไปเห็นปรับพื้นฐานโรงเรียนใหม่เขาเหรอวะ แกก็ไปของแกล่ะอยากอยู่บ้านพอแรงนั่น เป็นหยังเจ้าคือบ่ติดสตาร์ทบ่ติดบ่เฒ่า ฮะพ่อใหญ่ชัย
หืม
เจ้าคือว่าติดสตาร์ทบ่ติด
มันติดเดี๋ยวมันเมื่อย
โอ้ รถมันก็ขี้คร้าน
ไถนานู่นละห้อยแม่ไปต้านขี้ดินทรายดีงามงามไป
ทุ่งนานา
เออแตกดีนะ
ผมบ่ไกลหน้าผมเป็นคนเห็นหน้า
ผู้ใดเฮ็ดแต่ยายหนูหา
หนูเฮ็ด หนูเฮ็ดนา
<laughs> กูมีหน้าที่บ้านอย่างเดียว
ช่วงนี้คันว่านเร็วๆกับเขาเกิดมึงพอไปสูบน้ำใส่เด้อวัดสูบน้ำใส่เงินมึงละไปสูบ เสียงเมียว่า บัดขายเขาของข่อยเบิด มึงหมาตัวเมียนี่วะ
โอ้ก็ใส่นำกันนั่นล่ะเว้าพื้นก็ได้
บ่ได้ใส่น้ำเขาเทียดอก
โอ้ เฮ็ดอย่างเดียวเฮ็ดงาน
เขาก็มีเขาก็เก็บ
ว้ายลูกน้องก็มาแล้ว
ไม่มีหม้องจอดหรอกพ่อใหญ่คือบ่เอารถลงไปหลานเกิดมาจอดรถ
โอ้ไม่ได้จอดต้อง
บ่ต้องจอดแล้วจอดแล้วเขาอันแดงพุ่นละ
พู้นซุบไปในห้องน้ำพู้นยังร่มดี
ให้บอกเขาไปเฮ็ดออกไปอีก
ได้ลูกใครย่ำใดก็สิเฮ็ดดอกให้มันมานอนกอดกันนี่
แม็กเอาเถอะแม็ก เพราะมึงก็อะนี่แล้ว
ได้ลูกไผ่ยามไหนยังสิไปแต่งลูกไผ่อีกยังจะมาเฮ็ดเทิบอีกเนาะก็ได้
เออ เออแต่งทั้งแต่งลงไปทั้งกี่เฮ็ดเถอะตายเจ้า
บ่ต้องให้มันแต่งดอกเอาโลด
เขาว่าคือเฮากับใครตัวฟังหุ่น
ก็แล้วแต่แล้วมันก็ไปอยู่นำพอถอมันโลดแล้ว
อืมไล่หนีเลยว่าเถาะ
มึงเป็นน้ำสร้างมาซอยนะ พี่จะแกสร้างไงตัวบ้าน
ถือใจไปใส่
รถไฟฟองสละบ่ยากรถหลายคัน
มาจากคน
สอง
มาไกลแม็กนะ
เออ
ไอ้
บ่รู้อย่ามาถามไอ้
สองหรือสาม
คนเดียว
คนเดียว
โอ้บอกไก่
กับบักแม็กก็ว่ามาจากคนก็ว่าสองคนนะมาขี่รถซ้อนมาสองคนแหม
แล้วบอกไอ้บ้านสิเล็ก
ปาโทไปเอามาแต่ไกลเตี่ยจ่ายค่าสร้างสองคนได้บ่เจ้า
มันเชี่ยมันเองดอก
ติ
นางก็ทำป๋องนึงเดียวดอกมัน
โอ้โห ไม่รู้นะ
โอ้ยฟ้าวคันเถิดกองกันเดียวไหม
ขันแห้งบ่ได้ดอก เดี๋ยวมันบุกไปด่าสร้างอีก
กองบุ๊บได้ซื้อกองใหม่ได้จ้ะ
ไปนี่จะออกไปจะไปบอกกับพ่อใหญ่เวทคนเด้อพ่อใหญ่ชูเจ้า
บ่ครับ เดี๋ยวมันเลี้ยวทงนั่นอยู่นี่
ผู้จัดการเนี่ย
มองหันแล้วก็มาพี่แล้วตั้งพี่แล้ว
ไปเวียนให้เพิ่นเพิ่นสิชุมของเพิ่นเองไปเวียนอยู่ซื่อ
เราว่า
ไปนั่นน่ะเดี๋ยวก็มาเวียนให้เราก็ได้ดอก ไปทงมาก่อนมีบ่หลายให้ดอก
คันแท้นะถ้าไม่ดอกอาจจะไปดันให้เด้อ ว่างเขาไปดันไว้รถนั่นน้ำมันไหลเข้าไปหน้าเขมิ้นเต่งเบิด
บ่มีน้ำใส่ในของ
เขาบอกแล้วบ่ได้บอกว่า
บ่คำบอกแล้วผู้ลูกเคยเขาเฮ็ด
รถเก๋งไฟมา
เด้อบ่ได้เกี่ยวกันบ่ได้เกี่ยวกันเด้อหนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยว
โอ้ รถนี่ปัดผ่านอย่างเดียวอะ
คือว่ากระเทยอันเฮ็ดรถนี่
เออ ทวนนี่บ่เนี่ย
เอาสตาร์ท
เดินหอบพึบพึบพึบตัวบ่เนี่ย
สตาร์ทเลย ตัวใครตัวมันหรอกนั่น
โอ้ไปก่อนรถที่ฟงใช่ปะ เอารถทางนี้เขาขึ้นฝั่งนี้ติ โอ้โห
ก็ว่าเปิดแล้วได้ปิดได้ได้ว่าสร้างกันลืมสมองเชื่อมไปเลย
ไปแล้ว
ติดแล้ว
มอดมอดมอด
ผมเป็นรถผมไปขับนั่งดอก
มันบ่ทันได้แรงนะ
บ่ให้ไปเอามาใส่คือเขา
200 200ได้สร้างให้เอามาถั่ว
บ่คือของไอโซ่บ่คือว่ะ
ต้นอร่อย
บ่แรงของไอโซ่
ค่อยๆเร่งคันเร่งมือแท้ๆปุ่นละท่วมไม่วะ
ไอโซ่แรง
คือว่าจะทงไปโซ่
บ่ทันได้ว่าจะทงหรอกไง
มีวันจะคนมีแต่ปากจานเดียวกัน
เพราะยี่เดียวไว้ทื่นหน้าทงกับตัว
มุตวานบ่ไหน
บ้านมือเจ้าไปไถนั่นล่ะกับพร้อมกับเถาพะยานซักกัน
มันไถไถหัวซื่อ
บ่ไปปั่นหวานเนี่ยนั่นนั่น
คือว่าบ่ได้หวาน
ไปว่า
คือว่าบ่ได้หวานคือว่าอันยายบ้านคือว่าบ่ได้หวานว่าเขานัดว่าหมอนัดนั่นรู้แดงกับยายอิน
บ่คนละมือ โอ้มือเดียวกันมื้อนั้นไปภาคบ่าย
ที่โอ้โห
กับไปปั่นหน้าเจ้าของแล้วพอยายแดงไปขาดว่านแล้วว่า ไปอั่น
ไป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 
ไปปั่นหน้าแล้วไปเปลี่ยนหางไถไปไถอยู่หน้าแม่เฒ่า ล้อหลุดอยู่พู้นหน้าแม่เฒ่าพู้น
เฝ้าไปไถเฝ้าไปเวียนในเพิ่นก็สิด่ามัน
รอดนะรอดหลัง
ล้อหน้าแล้วลูกพี่ข้อยอะ
จะให้มันลามมาหาอื่นเราเมื่อยเราสิเมื่อยเป็นลมแล้วลุงเวทน่ะเราบอกเจ้าคือ
เฮ้ยแย่ๆจังเลย
แต่ว่านะบ่ไปไปไปเรื่อย
ว่าแต่เจ้าหนีติ ฟ้าวไป
มันฮ้อนมันเฝ้าไปบ่มีหม้องจอด
เขาเลยมอไซค์ไปได้
ถ้ามันวืบเปิดตัวนี้เด้อ
มอไซค์ไปได้
ไป
นี่
เบิดน้อยๆนั่น
เปิดไปขวา
มันไปกลัวดิ
เปิดหมุนออกขวา เวลาปิดเขาก็ปิดไปธรรมดาปิดที่จังตกน้ำน้อยๆจะหมุนแห้งค่อยๆหมุนแห้งมันคู่คนคู่ลงคนว่า
มันฟ่งออกได้เหรอ
หมุนแห้งหมุนแห้งเวลาเปิดพวกว้าวหาดจำบังอะไร
มอไซค์ไปได้เลย จังสิมาเอารถใหญ่สิไปหน้าไปซื้อนะ
พอมันถือได้พระเยซูตัวนี้ มันหาร้อยกว่าบาทไปเลยนี่
เดี๋ยว
ซ้ำนี่นั่นแหละตัวนั้น
น้อยๆไหมโต๊ะเจ้าหมุนว่าหั่น
500ก็สิซื้อใส่ตัวท้ายมันก็ไปบ่ได้เด้อซื้อใส่
อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ครับผม
คือมันก็ยังซื้อมอไซค์ติดมาอยู่มอไซค์ไว้ตรงกันมารถไง
อ้าวสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ
ไปหม้องไหน
ถอดแต่กุญแจ